สวัสดียามแลงๆค่ะเพื่อนๆ อาหารเย็นค่ะ เห็ดที่ทำไว้เมื่อเช้านี้ค่ะ ตอนสามโมงสามโมงครึ่งเพิ่งจะกินข้าวหลามไปค่ะ มีเห็ด กินเห็ดแล้วก็กินมีสตรอเบอรี่ค่ะ น้องซื้อแอปบอลมาให้ฮะตอนแรงนี่กินไม่ค่อยได้เลยฮะ ของเผ็ดๆ เอาไว้กินพรุ่งนี้จ้ะ พรุ่งนี้เจ้า เห็ดจ้ะ ใส่ตู้เย็นไว้ก่อน อิ่มละ <laughs> กินเอามื้อยาค่ะ ฉีดยาแล้วกินข้าวแล้ว เดี๋ยวก็กินยา <laughs> ลมพัดแรงค่ะ เหมือนฝนดูเหมือนฝนจะตกค่ะ <laughs> โอเคค่ะ